อันนี้จะออกแกมมาหน่อย ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะสังเกตว่า บางที την στην แล้วก็ δεν บางทีอ่ะก็มีตัว v v ก็คือตัวนี้ บางทีก็ไม่มี อันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่จะไม่มี กฎข้อที่ 1 ก็คือ จะมีเมื่อคำต่อไปขึ้นต้นด้วยเสียงสระ เช่น a e i o u ซึ่งในภาษากรีกก็จะมีตามนี้ ซึ่งในภาษากรีกก็จะมีสระตามนี้ อัลฟา เอปซิลอน อัลฟา ยอตา ยอตา อีตา อิปซิลอน แล้วก็สระคู่ 3 ตัว ซึ่งออกเสียง e เหมือนกัน โอมิครอน โอเมก้า เสียง อู แล้วก็เสียงอัฟ 2 ตัว ต่อไปกฎข้อ 2 คือ จะมีตัวนี้ต่อเมื่อคำต่อไปขึ้นต้นด้วยกัปป้า ปี แล้วก็ตัฟ วิธีจำคือ กาปาเตโนส ที่แปลว่ากัปตัน กฎข้อ 3 คือ เมื่อคำข้างหลังขึ้นต้นด้วย double consonant เช่น x มันคือ ks ps คือ ps กฎข้อ 4 คือ พวก combination เช่น มิพี นิตาฟ กัมมากัปปา ตัฟซิกมา ตัฟซี